นักเรียนอย่าลืมสังเกตลักษณะของสารและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
สังเกตลักษณะของสารละลายจุณสี บันทึกผล ตวงสารละลายจุณสีปริมาตร 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเทสารละลายลงในถ้วยกระเบื้อง เทน้ำปริมาตร 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรโดยประมาณ ลงในบีกเกอร์ขนาด 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้ความร้อนกับสารละลายผ่านไอของน้ำร้อนที่อยู่ในบีกเกอร์ จนกระทั่งของเหลวในถ้วยกระเบื้องระเหยหมด สังเกตและบันทึกผล